คลิปนี้เป็นคลิป 5.1 นะครับ ก็คือว่าจะมีอยู่ไอคอนตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้อธิบายนะครับ ก็คือข้ามไปใน EP 5 นะครับ ก็คือ ไม่ได้อธิบายในตัวนี้นะครับ ว่ามีแต่พอดีว่าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีการอธิบาย สิ่งที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม ซึ่ง จะใช้เวลานิดนึงก็เลยแยกออกมาเป็น 5.1 นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ อยู่ในหมวดของการเพิ่มและลด node นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวการเพิ่ม node นะครับ insert node ก็คือเพิ่ม node เข้าไปในจุดของ เขาเขียนว่า min x กับ min y นะครับ max x กับ max y นะครับ ทีนี้ไอ้ y เนี่ยกับ x คืออะไร ก็ตามเหมือนกับที่เราเคยเรียงตารางกราฟมาก่อน เดี๋ยวผมเปิดมุมมองก่อนนะครับ แล้วก็เส้นกิจนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเหมือนลักษณะตารางกราฟ ซึ่งเราเคยเรียนมานี่ก็คือว่า มันจะมีจุดตัดนะครับที่เป็นลักษณะเป็น มุมฉากนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ แค่นี้พอก่อน มันก็จะมีตัวมุมฉากนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายขึ้นมาให้ดูนะครับ ขยายขึ้นมา ที่เราเหมือนกับที่เราเรียน กราฟนะครับ เวลาเราพอดจุดเนี้ยก็คือจุด00นะครับ จุด00ของตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่มุมกระดาษด้านบนสุดนะครับ เป็นจุด00พอเวลาที่เราเลื่อนค่าเข้ามาแกนนี้ก็จะเรียกว่าเป็นแกน x นะครับ ส่วนนี้เป็นแนวนอนเป็นแกน y นะครับ พอเรา เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเช่นว่าตอนนี้ค่าของแกน y ไม่ถูกเพิ่มขึ้น แต่ให้จุดของแกน x มีการลักษณะว่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ มันให้เราดูที่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ มันจะโชว์ตำแหน่ง position ของ cursor นะครับ ก็คือ position ของเมาส์นั่นเองนะครับ พอเราแตะตรงนี้แล้วนะครับ เราเลื่อนมาเนี่ยเห็นไหมครับว่าแกน x เพิ่มขึ้น ก็คือแนว x ก็คือแนวตั้งเนี่ยมีการบวกค่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ส่วนหลังเส้นก็จะเป็นค่าลดลง อันนี้เป็นถูกต้องตาม หลัก ที่เราเรียนมานะครับ ทีนี้แกน y เนี่ย ปรากฏว่าปกติแล้วเนี่ยแกน y คือแนวนอน เมื่อเรายก แกน y ขึ้นโดยไม่เปลี่ยนค่าแกน x เห็นไหมครับ มันกลับลดลง ซึ่ง มันจะผิดจาก หลักความเป็นจริงนิดนึงนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นลักษณะอย่างนี้มันคืออะไรนะครับพอเราลดลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ ลดตำแหน่งของแกน y ลงมาถึงข้างล่างเนี่ย เห็นไหมครับ มันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราจะให้จริงๆนะเป็นตามหลักธรรมชาติก็คือต้อง หมุนขอบหมุนจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมขยายดู หมุน การหมุนจอก็คือกดค้างไว้แล้วก็ ทำการหมุนนะครับเดี๋ยว นี่ หมุนอย่างนี้เลยหมุนกับหัวนะครับก็จะกลายเป็นถูกต้องพอแกน y ถูกต้องแกน x ก็ผิดไปอีกนะครับเพราะว่า ลดค่ากับเพิ่มค่ามัน ไม่เหมือนกันลองดูนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่อย่างนี้นะครับ ซึ่ง ค่าอย่างนี้นะครับ ดู position นะครับตอนนี้อยู่ที่ position 0นะครับ แล้วเราเลื่อนมาเนี่ยเห็นไหมครับแกน x ก็ลบกลายเป็นผิดอีกแต่แกน y ถูกต้องแกน y คือบวก นะครับขึ้นไปเป็นบวกอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจเองว่า ตัวแกนของ Inkscape เนี่ยเขา ค่าของ y เนี่ยมันจะลบ ไม่เหมือนกับไอตัวที่เป็น ตัวจริงๆของมันนะครับ ทีนี้เราก็มาดู เราก็ ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าคุณอยู่ที่ตำแหน่ง0 position 0 ใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเนี่ย เห็นไหมครับมันจะเป็นค่า y ลบนะครับส่วนอย่างนี้บวกปกติ แต่ y นี่ขึ้นจะเป็นลบลงจะเป็นบวกนะครับทีนี้เราก็ มาเข้าใจในจุดของ แกน x กับแกน y นะครับ ก็คือแกน x เป็นแนวตั้งแกน y เป็นแนวนอนนะครับ จะกระดาษปรับกระดาษของผมให้ตรงก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเริ่มต้นการใช้งานนะครับก็ที่เราจะ อธิบายในปุ่มนี้นะครับ เราเข้าใจพื้นฐานแล้วนะครับทีนี้เราก็วาด เส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ แล้วจากนั้นก็ ให้ เขาเป็นเส้นโค้งนะครับตั้งให้เขาเป็นเส้นโค้งก็คือ จับไอ้ตัวของเส้นไว้เนี่ยมันจะมี สองลักษณะนะครับก็คือเป็นโค้ง เดี๋ยวใหม่เนี่ยจับจากตัวนี้ดีกว่า นะครับก็คือให้ตั้งให้เขาเป็นเส้นโค้งแล้วก็ เราต้อง select ก่อนนะครับต้องทุกครั้งต้อง select ก่อน select node ในหมวดของ ตัว edit node นะครับแล้วก็ select node ก่อนถ้าเราจับ ธรรมดาในหมวดของตัว select เฉยๆเนี่ยพวก โหนดนี่เขาจะไม่ได้ เรากดไปก็มันก็ไม่กลายเป็นเส้นโค้งเห็นไหมครับเราต้อง select node เส้นนั้นก่อนนะครับแล้วค่อยปรับเป็นเส้นโค้งมันถึงจะมีแขนโหนดขึ้นมานะครับ ตามที่อธิบายนะครับ ถ้าเราปรับอย่างนี้นะครับ ให้เป็นเส้นโค้งลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวผมจะก๊อปเก็บไว้ก่อน ก๊อปอีกอันหนึ่งไว้นะครับกด Ctrl D นะครับ Duplicate ขึ้นมาแล้วก็ปรับหมุนให้เขา เฉียงลักษณะนี้นะครับนะทีนี้เรามาดูกัน การเพิ่มโหนดเนี่ย ในส่วนของ min x กับ min y นะครับ ลักษณะนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจอย่างที่เราบอกนะครับว่าถ้าแกน y เนี่ยคือเป็นแนวนอนนะครับ position ของ โหนด x มันก็จะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ส่วนแกน y ก็จะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ก็คือเป็นตัวของ ตำแหน่งของ โหนดที่เราจะเพิ่มขึ้นมานะครับ เราอันดับแรกอย่าลืมต้อง select node 2 อันไว้ก่อนคือโหนดหัวกับโหนดท้ายนะครับทีนี้เราก็เพิ่มเป็น insert node at min y นะครับ ก็คือจุดน้อยสุดเห็นไหมครับมันก็จะเพิ่มโหนดขึ้นมาในตำแหน่งแนวนอนที่สูงที่สุดของภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะย้อนกลับนะครับ ทีนี้เราเปิดเป็น max y นะครับ มันก็จะเพิ่ม แกน y ก็คือเพิ่มโหนดในแนวนอนเนี่ยแนวนอนไป อยู่ตรงไหนเขาก็จะเพิ่มตรงนั้น นะเพื่อนสมาชิกเข้าใจไหมครับก็ไม่เข้าใจก็พิมพ์สอบถามมาอีกทีนะครับ ทีนี้ เวลาที่เป็น ทำไมเราถึงเดี๋ยวเราปิดก่อนครับแล้วก็ select node ไว้ ทำไมเวลาเรากด x แล้วมันไม่มีผลอะไรนะครับ เส้นแนวตั้งเนี่ย เป็น x ซึ่ง มากที่สุดอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นโหนดนี้ทำให้ไม่สามารถจะเพิ่ม โหนด x ได้นะครับเพราะว่า x มันก็เวลาเพิ่มมันก็จะมาซ้ำที่แกนนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยสุดของ x นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสุดของ y นะฮะสุดของ y นี่ก็เป็น y ก็คือแนวนอนก็เป็นสุดของ y ตรงนี้ทำให้เราเพิ่มได้เฉพาะ แนว y นะครับ แนว x เพิ่มไม่ได้เพราะว่าแนว x มันมีโหนดของมันอยู่ตำแหน่งของมันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้แนวโค้งเนี่ยไอตัวที่สูงที่สุดแนวนอนนะครับก็เป็น y ที่สูงที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็ y ที่ต่ำที่สุดใช่ไหมครับ ทีนี้ไอตรงนี้ก็สามารถจะเพิ่มได้แต่เราต้อง select node ก่อนครับ ก็คือเป็นเพิ่ม x นะครับเพิ่ม min x นี่นะครับ min เดี๋ยว min y ดู รู้สึกต้องวาดใหม่นะครับเพราะว่าผล ของเส้นมันผิดไปนะครับ ให้มันล้นออกมาตรงนี้จะได้มองเห็นครับ คือต้องล้นออกจากแนวของมันนะ แล้วก็กด max x เห็นไหมครับ max x ก็คือแนวตั้งมันก็จะมาเพิ่มที่จุดตรงนี้เห็นไหมครับเพราะเมื่อกี้ เราไปถูก max x แต่ว่าเอาแนวโหนดเนี่ยมันเลย ขึ้นมาถ้า max x ปุ๊บมันก็เลยซ้ำที่จุดเดิมนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะ เลยจากจุดนี้มาเป็นจุดนี้ทำให้เกิด max x ได้นะครับ เดี๋ยวพอดีอธิบายแล้วถ้าเพื่อนสมาชิกเข้าใจก็จะเข้าใจเลยถ้าไม่เข้าใจก็จะงงนิดหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดมากก็ได้นะครับครับแค่เป็นว่า ตัว insert node เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่เดี๋ยวผมจะกด min x นะครับมันก็จะมาขึ้นฝั่งนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าหัวโหนดหัวนี้ดันเกินเส้นแนวนี้มานี่ผม min x นะแล้วก็ถ้าหัวแนวโหนดนี้เกินมาปุ๊บไอ้โหนดนี้มันก็จะไม่ถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่ามันจะสร้าง ส่วนที่อยู่ริมสุดของแนวแกน x นั่นเองถูกไหมครับ นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ย ก็คือเป็นปุ่มที่จะอธิบายว่ามันใช้ยังไงแต่เพื่อนสมาชิกก็ไม่ต้องไปจำ x y หรืออะไรก็ได้ เราก็จำว่า เป็นแนวที่แนวตั้งกับแนวนอนนะครับเราจะเพิ่ม ในจุด เพิ่มโหนดในเส้นเนี่ยที่อันไหนเนี่ยก็ใช้อันนั้นนะครับ แล้วเครื่องมือนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็ แต่ว่าเราจะต้องรู้ไว้นะครับ อันนี้ผมลองวาดเส้นแบบ freehand ดูนะครับ แล้วก็มาดู node กันเพราะมันจะมี node เยอะแยะเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ select node ที่เป็นลักษณะมันต้องเฉียงออกจากกันอย่างนี้ เดี๋ยวลบเส้นนี้ไปก่อน มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพอเราอย่างเงี้ยเราเพิ่ม min x ได้เพราะว่า min x มันจะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรา select 2 โหนดไว้ก่อนเห็นไหมครับโหนดถูก select ไว้แล้วผมจะเพิ่มตรงจุดเนี้ย เพื่อนสมาชิกก็ไม่ต้องไปจำเลยแค่ว่าถ้าตรงแนวตั้งอยากจะให้โหนดขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็แนวตั้งแนวตั้งก็เป็น ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็ขึ้นโหนดขึ้นมาในส่วนของที่สูงที่สุดของมันนะครับ แค่นี้เองนะครับในการเพิ่ม เราก็แค่กดดูแล้วก็คือเหมือนกับเป็นกรอบ เราจะตั้งกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลบโหนดนี้ทิ้งก่อน เนี่ยเราก็ตั้งขอบสี่เหลี่ยมเอาไว้ ซึ่งจะครอบคลุมในส่วนของโหนดแล้วก็ ตัว x กับ y นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเส้นสีเส้นนิดนึงจะได้เข้าใจนะครับ นี่ตรงนี้ปึ๊บ นะครับ ตรงนี้แนวตั้งเป็น x นะครับ แนวนอนเป็น y ซึ่งตรงนี้เรา select สมมุติเรา select ไว้ตรงนี้ปุ๊บ min x ก็คือนี่ฝั่งนี้นะครับ เราก็กดนะครับ max x เห็นไหมครับมันเพิ่มตรงแนวตั้งของสุดขอบนะครับ ย้อนกลับ แล้วก็ น้อยที่สุดของเส้นปุ๊บมันก็จะเพิ่มโหนดที่ตรงนี้เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ คือตัวผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาสร้างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรแต่มันก็น่าจะมีประโยชน์ ในส่วนของถ้าเรารู้วิธีใช้งานมันก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าไอ้โหนดไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่มมาตอนเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชันเก่าพวกเป็น0 จุด อะไรขึ้นมาเวอร์ชัน0 จุดอะไรพวกนี้มันจะไม่มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก็อธิบายเพื่อนสมาชิกเข้าใจผมก็ ขึ้นมาเป็นตอน 5.1 เพราะว่า มันต้องมีการอธิบายเยอะเพราะว่าอธิบายไปก็ไม่แน่ใจว่าลูก เพื่อนสมาชิกจะเข้าใจไหมแต่ก็ให้ดูอย่างนี้นะครับก็คือแกน x เป็นแนวตั้งแกนนอนเป็น y นะครับ แล้วเราก็สามารถจะเพิ่มได้แต่ว่าที่สาเหตุว่าเรากดแล้วไม่มี node เพิ่มขึ้นมาก็เพราะว่า node นั้นนะมันอยู่ริมสุดของมันอยู่แล้วไงครับทำให้มันไม่สามารถจะ เพิ่ม node ขึ้นมาอีกก็คือมันเพิ่มก็จริงก็เพิ่มซ้ำเข้าไปที่จุดเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีปัญหาตรงไหนสงสัยก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ แล้วส่วนเสียงเนี่ยที่เพื่อนสมาชิกบอกว่าเสียงของ เวอร์ชันของ EP5 นี่เบาเกินไปนี่พอดี ผมก็ปรับแก้ขึ้นแล้วครับ แล้วเดี๋ยว น่าจะ ทำให้ดูซ้ำอีกทีนะครับเร็วแบบเร็วๆนะครับก็จะได้ฟัง ชัดเจนนะครับ เรามาไล่ตำแหน่งตัวนี้ใหม่นะครับ ก็คือว่า property bar ของตัวแก้ edit แก้ไขโหนดเนี่ย จะวาดเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ การ double click นี่ก็คือการหยุดว่าเราหยุดตรงนั้นแล้วนะครับ เราพอเวลาเราวาดเส้นแล้วเราก็ select all node ไว้ก็ได้นะครับ select ทั้งโหนดทั้งหมดแล้วเราก็เปลี่ยนให้เขาเป็นเส้นโค้งหมดเลย จะได้มีมันก็จะมีแขนขึ้นมาทุกอันเลยเห็นไหมครับ ซึ่งสามารถจัดได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะ วาดรูปให้มันสามารถเป็นไปตามที่เราต้องการได้นะครับ จะจับที่เส้นก็ได้นะครับ จับที่เส้นแล้วก็ดัดได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้จับที่ handle เนี่ยครับ จับที่แขนมันนะครับ ซึ่งไอตัวที่วาดด้วยเครื่องมือเนี้ย ไอจุดตัดของมันเนี่ย ถูกตัดแยกออกจากกันอยู่แล้ว เหมือนกับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวเนี้ย เป็นหัว node หักมุมนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวที่ทั้งหมดเนี่ยเรา สามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของหัว node ได้นะครับ ให้เป็นแบบ นี่ครับเห็นไหม มันจะเป็นแบบ smooth นะ smooth เวลา เราหมุนด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะหมุนตามเห็นไหมครับ แล้วไอ้ แขน handle เนี่ยมันจะมี 2 ลักษณะก็คือว่า เป็นแบบแขนเท่าก็คือจาก node มาถึงแขนปลายแขน จะไม่เท่า อย่างนี้คือแขนไม่เท่าก็คือ หมุนด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งแขนไม่เปลี่ยนตามนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสมมาตรแขนไม่เท่านะครับ แล้วก็จะมีตัวสมมาตรแขนเท่า อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บแขนสองข้าง จากหัว node ไปหาแขนเห็นไหมครับ มันยืดหดพร้อมกัน เส้นโค้งที่ได้มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เห็นไหมเข้าใจไหมครับ ตรงนี้เป็น แขน คุณเลื่อนแขนซ้าย แขนขวาเลื่อนตาม นี่เห็นไหมส่วนตัวนี้ เป็นแบบ smooth แบบแขนต่างคนต่าง อยู่แต่ความโค้งหรือความสัมพันธ์ของ ระหว่างสองฝั่งยังมีอยู่นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วน smooth นี่ก็คือหมายถึงว่าเป็นที่เป็นเส้นหักมุม เราเปลี่ยนให้เป็นเส้นหักมุมก่อน สอง node ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วเราก็ select เฉพาะ node นี้ node เดียวเราเปลี่ยนให้เป็น smooth ปุ๊บเขาก็จะเป็น แบบว่าให้เป็น node แบบโค้งๆ ในจุดนี้มันจะไม่เป็นมุมหักนะครับ เหมือนกับทำอย่างรวดเร็วนั่นเองนะผมจะลองตามให้ดูนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ วาดตัว Bezier นะครับ Draw Bezier นะครับ Draw Bezier นี่ก็คือจะคลิกคลิกคลิก คลิกมันเส้นมันจะต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราเอาแค่นี้เราก็ เอาแค่ไหนเราก็ double click ปุ๊บมันก็จะปล่อยนะครับ แล้วเราก็เลือกทั้งหมด node ทั้งหมดไว้นะครับ จากนั้นเราเปิดเป็น smooth ปุ๊บเขาก็จะเป็นเส้นโค้งแบบ auto ให้เรา smooth เลยนะครับ ซึ่งตัวเราสังเกตดูว่าแขนเนี่ยแขนของตัว smooth เนี่ย มันเป็นแบบว่า สมมาตรแขนไม่เท่านั่นเองนะครับ ก็เป็นจุดที่เราจะสามารถจะ ดัดแปลงมันได้นะครับ คือดัดเส้นเหมือนกับการวาดเลยให้เป็นไปตามต้องการ ส่วนตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเส้นโค้งเป็น เส้นตรงเป็นเส้นโค้งเป็นเส้นโค้งเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้มีคุณสมบัติเป็นเส้นตรง เพราะว่าทำไมเราถึงรู้ว่ามีคุณสมบัติเป็นเส้นตรง เพราะว่ามันไม่มีแขน handle นั่นเองนะครับ จะซูมเข้าไปใกล้นะครับ นะ แล้วเราก็ดูตรงนี้ปุ๊บ เราจับไว้เห็นครับมันไม่มีแขน handle ขึ้นมาแสดงว่าเขาเป็นเส้นตรงอยู่ เราก็กดปุ๊บมันจะมีแขนขึ้นมาเห็นไหมหัวแขน ซึ่งเราดัดได้นะครับเท่านี้เราก็สามารถจะ จัดการกับเส้นได้แบบ ง่ายดายนะครับก็สามารถจะ วาดเส้นให้เป็นไปตามที่เราต้องการถือหรือเขาเรียกว่าการ draft นั่นเองก็คือว่าเรามีภาพ bitmap มาแล้วเราก็ draft เส้นให้มันออกมาสวยๆนะครับเป็นกลมๆเป็นเวกเตอร์นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือ ตัวที่จะ ปรับเปลี่ยนจากคุณสมบัติอันนี้เป็นคุณสมบัติวงกลมอยู่นะครับ ถ้าเรา edit node อย่างนี้ปุ๊บคือ แปลงให้เขาเป็นเส้นโค้งนะครับมันก็จะหลุดจากคุณสมบัติของ วงกลมไปนะครับ อย่างนี้นะครับดูจากสี่เหลี่ยมจะดูง่ายกว่านะครับ สี่เหลี่ยมนี่เขาจะมีตัวที่แบบว่าปรับให้มุมโค้งอย่างเงี้ย เวลาเรา edit node เนี่ยเราจะ edit node ไม่ได้นะครับเพราะว่า node เขาไม่ได้ ถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่ามันยังติดคำสั่งอยู่ที่ตัวสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ซึ่งปรับได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแปลง ให้เขาเป็น curve ก็คือแปลงวัตถุให้เป็น path นะครับเรากดปุ๊บเขาจะมี node ประจำของเขาเลยเห็นครับ หลุดออกจากคำสั่ง หลุดออกจากคำสั่งของสี่เหลี่ยมแล้วทีนี้ node ก็จะแยกอิสระแก้ไขได้เป็นตัวตัวเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็มาดูคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สมมติว่าไอ้ฝั่งสองฝั่งใช่ไหมครับตรงนี้เป็นฝั่งนี้ ฝั่งที่อยู่กับ node เขามีคุณสมบัติเป็นเส้นตรงเส้นนี้มันจึงไม่มีแขน handle ขึ้นมาจะ ปรับได้นะครับอันนี้เป็น node อะไรก็คือเป็น node แบบตัดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึงตรงนี้พอเรากด โค้งไอ้ฝั่งนี้ไม่เอาด้วยเพราะเขาเป็นเส้นตรงนะครับเขาก็ ไม่มีผลในการ ทำแขนนะครับยกเว้นเรากดให้มันกลายเป็น curve ปุ๊บมันจะสั่งให้อีกเส้นหนึ่งเป็น curve ไปนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกลองกดดูก็จะเห็นผลมันเองนะครับอย่างเงี้ยตัวเนี้ย เห็นไหมครับตรงนี้ไม่มีแขน handle ตรงนี้เป็นเส้นตรงปุ๊บ เราปรับแต่ว่ามันถูกบังคับด้วย ตัวเส้นตรงในฝั่งตรงข้ามที่มันสัมพันธ์กัน เราก็ต้องปรับให้มันเป็นแบบ ปุ๊บให้มันสัมพันธ์กันปุ๊บเราก็จะสามารถดัดได้เส้นนี้ก็จะถูกเปลี่ยนคุณสมบัติให้เป็นเส้นโค้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนสมาชิกว่าสงสัยเอ๊ะทำไมมันมีแขน handle ข้างเดียวก็คือว่า จาก node นี้มาถึง node นี้เขาเป็นเส้นโค้งจาก node นี้มาถึง node นี้เขาเป็นเส้นตรงมันเลยไม่มีแขนมาให้เราดัดเห็นไหมครับมันก็เลยถูกล็อกเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเจอภาพที่มี ความโค้งเนี่ยให้เราเปลี่ยนทุกจุดให้กลายเป็นเส้นโค้งเสียก่อนนะครับมันจะได้เข้าแก๊ปของตัวนี้ก็ ง่ายต่อการเข้าใจนะครับก็คือมีโหนด2ลักษณะก็คือว่าระหว่างเส้นกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาสัมพันธ์กันกับหรือไม่สัมพันธ์กันแค่นั้นเอง ไม่มีส่วนอื่นมาเกี่ยวข้องอีกนะครับ เห็นไหมครับมันมีแขนโผล่มา เนี่ยมี2อย่างก็คือว่าจากโหนดแล้วก็เส้นซ้ายกับเส้นขวาเส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยหรือเส้นที่ถัดจากเขามาเนี่ย มีความสัมพันธ์ของตัวโหนดเนี่ยอันนี้สัมพันธ์กันแขน เห็นไหมครับแขนไม่เท่านะครับ อันนี้สัมพันธ์ แบบแขนเท่าแขนสองข้างเท่ากัน แล้วก็อีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือ ตัดความสัมพันธ์ออกจากกันนะครับทำให้เรา ทำเป็นมุมหักลักษณะนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับเท่านี้เพื่อนสมาชิกก็จะดัดเส้นได้เป็นไปตามต้องการจุดนี้สำคัญมากเพราะว่าการจะสร้างรูปภาพเนี่ยจุดเริ่มต้นของเขาก็คือเส้นผ่านหรือว่าสโตรกนั่นเองนะครับ ที่เราจะสร้างสรรค์เป็นงานขึ้นมาได้นะครับ วาดรูปแบบเส้นโค้ง2เส้นนะครับ ลองศึกษากันดูครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็ พิมพ์สอบถามได้นะครับก็จะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น EP 6นะครับแล้วก็ลองติดตามกันไปครับ ขอบคุณครับ